ท่านอาจารย์ค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างอาการจิตท่านตอนนี้
อาการทางจิต
ไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ของข้าพเจ้า ก็ ข้าพเจ้าก็ สาธยายขึ้นธรรมและขั้นตอนได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเจ้าค่ะ
อืมสาธุ
ค่ะ
แล้วยัง จะต้องไปเจออะไรแล้วจะต้องไปตามเขาอีกหรือเปล่า
หมายถึงอะไรเจ้าคะ
ถึงเห็นอะไรก็ดับซะ ไม่ต้องไปตามถ้าไปตามก็โดนวิญญาณเล่นงานเหมือนท่านสมยศได้ฟังคลิปท่านสมยศไหม
ได้ฟังเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
เป็นไงล่ะ
อ่า
ฟังแล้วเป็นไงล่ะ
ฟังแล้วก็ <laughs> ดับไปด้วยเจ้าค่ะ
ฟังแล้วเป็นไงล่ะเนื้อหาฟังแล้ว
ก็เป็น
เข้าใจไม่เข้าใจ
เข้าใจแต่วกวนเจ้าค่ะ
ดู ดูที่ท่านสมยศเป็นยังไงพอฟังแล้ว
วกไปวนมาเจ้าค่ะ
นั่นแหละมารเขาถึงไกลผมจะเป็นอย่างนั้นแหละ ตอบอะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่องมัน ผิดตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่านิวรณ์ห้าไม่ได้หลับเลย แล้วก็น้องก็มาใส่ตัวท่านเองอ่ะ ว่าท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหมก่อนที่จะถามก่อนที่จะตอบครูบาอาจารย์ ก่อนที่จะอ่านก่อนที่จะเขียน ก่อนที่จะบันทึก จะทำหรือเปล่า ใช่ไหมครับ นั่นก็คือตัวอย่าง ว่าผู้ที่โดนมารเขาถึงใกล้ผมจะมีลักษณะคล้ายๆกัน ถ้าไปทันถ้าไปฟังท่านรสลินก็จะแบบนี้เนี่ย ถ่ายหนังเก่าให้ดูเล่านิทานให้ฟัง ใช่ไหมรายงานอาการอังกฤษมี นั่งอยู่บนที่นอน เอาหลานมาวิดีโอคอลกับครูบาอาจารย์ด้วยได้ไหม เอาหลานมานั่งตักแล้ววิดีโอคอล ใช่ไหมล่ะมันใช่ไหมล่ะใช่ที่ไม่ใช่ นี่เขาเรียกว่าปรามาสพระองค์เลยนะ ไม่ได้เคารพพระธรรมเลยนะไม่ได้เคารพฟังคำสั่งสอนครูบาอาจารย์แบบ ตอนนี้เลย เข้าใจไหมครับนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุค่ะ
อ่าสาธุ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันก็คืออย่างนี้แหละ จะต้อง ดับอย่างเดียวแล้วท่านไม่ดับจะไม่ได้อะไรเลย หมดทุกอย่างเลย ครับสาธุ นะเพราะฉะนั้นของครูบาอาจารย์ที่พระองค์ทรงสอนที่พระองค์ทรงให้ทำก็คือดับอย่างเดียวนั่นแหละ ถ้าทุกท่านไม่ดับ นั่นแหละ ช่องว่าง นะที่มารจะเข้ามา มารก็จะเข้ามาโดนจิต ใช่ไหมเพราะเขาเป็นผู้มีบาปไปแล้วเป็นมารผู้มีบาปเขาไม่เอาของดีมาให้ เอาแต่ของชั่ว ในของชั่วนี้ก็ประกอบด้วยอะไรอกุศล อกุศลนั้นอันดับหนึ่งก็ต้องเป็นนิวรณ์ ไหมนิวรณ์ก็มีอาหารสี่ ใช่ไหมล่ะซึ่งเป็นอาหารของเขา เพราะนั้นจะเหลือหรอ อาหารอยู่ในกายมนุษย์ทั้งนั้นเลย ใช่ไหมล่ะอยู่ในขันธ์ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าเข้าใจผิดก็เสร็จ เรียบร้อย เราไปตกเกิดไหนไม่ตกเกิดจากอะไรอวิชชาคือความไม่รู้ก็นี่ก็คือไม่รู้หนึ่งในนิวรณ์ เกิดจากอะไรเกิดจากตัณหาคือความอยากอยากบรรลุอยากปฏิบัติได้เหมือนเขาทำไมเราไม่เหมือนเขาทำไมเขาไม่เหมือนเรา ทำไมเขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ท้อแท้ในโชคชะตาตัวเองหมดอย่าง นะครับ ทั้งทั้งที่ มีสองมือสองเท้าเท่ากัน ความเพียรต่างหากที่สู้ไม่ยอมทำ ขันติจังยัง ที่ไม่ยอมอดทน ใช่ไหม ถ้าเกิดมายากดีมีจนมันอยู่ที่บุญ นอกนั้นก็เท่าเท่ากันสะสมมาถ้าไม่มีบุญจะไม่มาเจอธรรมพระองค์นะ เมื่อเจอธรรมพระองค์แล้วต้องรีบ ถ้าเนิ่นช้าเดี๋ยวหมดเวลา ทุกอย่างมีเวลาเนาะเป็นรอบของกรรมเป็นรอบของบุญ เพราะนั้นในสภาวะ ในการทำ กุศลเขาก็มีรอบของบุญรอบของกรรม บุญมาเยอะก็ สามารถปฏิบัติแล้วบรรลุธรรมได้ กรรมมาเยอะก็แพ้เขาแลบลาบคาบแต่ต้องตั้งรับต้องสู้ถึงจะผ่านไปได้ ทุกอย่างพระองค์ก็ให้ทางแก้ไว้ เพราะมันไม่มีอะไรที่อย่างยั่งยืนมันมีเสื่อมมีเจริญ นะมันเป็นทุกข์อนิจจังทุกขาพระองค์ก็ตรัสไปแล้ว นั้นถ้าไม่ ปฏิบัติตามที่องค์ทรงตรัสก็ไม่สามารถไปต่อได้ ไปยังไงก็ไม่ถูกไปยังไงก็ไม่ถูกผิดมายังคำ ปัจจัยอย่างท่านพัดลมดังหรือเปล่า
อ๋อ กราบขอขมาเจ้าค่ะ
เออ
กราบขอขมา
อันนั้นเราก็เปิดจอของเราไว้เออเปิดจอจะไม่มีเสียง
ค่ะ
พัดลมเข้าปุบปับปุบปับ นะครับ นั้นทำวงดับอย่างเดียวนั่นแหละไม่ต้องไปถามอะไรครูบาอาจารย์เลยไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นดับอย่างเดียวรู้ผล ถ้าไม่ดับ ไม่มีทาง ใช่ไหมล่ะเพราะตัณหาก็รู้อยู่แล้ว แล้วตัณหาก็มาจากไหน ก็มาจากความไม่รู้กับวิชามาจากไหนก็กรรม วิบากกรรม เพราะฉะนั้นทุกท่านจึงมีกรรมนำมาเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ต้องได้รับผลของกรรมนั้นเป็นพระสูตรที่ลงให้ไว้ ที่เราเคยส่งเข้าไปให้ นะครับเรื่องของวิตกมาได้อย่างไรเกิดขึ้นได้อย่างไร เห็นไหมล่ะ วิตกเกิดกรรมเกิดวิตกเกิดวิบากเกิดวิตกเกิดเพราะไม่มีเพราะไม่รู้วิชามีแต่อวิชชาก็ เรียบร้อยพังทั้งระบบ นะครับต้องดับ วิธีเดียวคืออนุสาสนีปัญญาของพระองค์ดับ ใช่ไหมดับอย่างเดียว ดับผัสสะอย่างเดียว อย่างอื่นทำอะไรไม่ได้ท่านจะไปร้องไห้ฟูมฟาย กิเลสยิ่งมาใหญ่เลย ท่านจะไปน้อยอกน้อยใจนั่นคือวิญญาณเครื่องนั่นคือวิญญาณเขาเข้าไปตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้ว ทำอย่างของนั้นลูกจึงมี ยิ่งฟูมฟายก็ไปใหญ่ ยิ่งท้อแท้ก็ไปใหญ่ เห็นป่ะมีแค่อนุสาสนีปัญหาจะพุทโธก็ไม่ได้ธรรมะหลังก็ไม่ได้ ยุบหนอพองหนอก็ไม่ได้เพราะไม่ใช่อนุสาสนีปัญหาไง อ่าเพราะฉะนั้นใครได้เสพอนุสาสนีปัญหาแล้วใครได้พบอนุสาสนีปัญหาแล้ว ถึงจะเคยรู้ถึงจะเคยเข้าใจถึงจะเคยได้สัมผัส แต่ก็สามารถโง่ได้ไง เพราะไม่ฉลาดในฐานะ ไม่เป็นผู้เพ่ง เป็นผู้โง่เขลา ไปละเหมือนท่านสมยศ บอกปอโทนั่นน่ะ เห็นไหมล่ะเป็นผอนั่นน่ะ แต่เกษียณแล้ว เกษียณแล้วเพิ่งเกษียณนะเป็นเพื่อนเรา สมัยเรียน ช่างกรมปทุมวันด้วยกัน เห็นไหม เราเกเรเขาเป็นเด็กที่เรียนดีนั่งหน้าห้อง ท่านสมยศ เรียนติดอันดับเลขตัวเดียวตลอดสมัยก่อนเนาะ แล้วก็เป็นเด็กเรียบร้อยเชื่อมก็ได้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอยู่อย่างเงี้ย เก่ง เขาเรียกกันในเปียกตัวนิดเดียว นะ เป็นคนเก่งแล้วก็ตอนหลังก็ไปเป็นครูเนาะ จบด้วยกันก็เข้าไปเป็นครูจนกระทั่งมาเป็นผอ.นะ แล้วก็ มาฝึก ทำรุ่นเดียวกันกับท่านอาจารย์รู้แล้วท่านอาจารย์คงคายแล้วก็ ท่านอาจารย์แล้วท่านอาจารย์คงคายก็บรรลุไปแล้วทางนี้ยังไม่ได้เรื่องในลาวออกไปด้วย ออกไปสองปีมั้ง ช่วงที่ออกไปท่านอาจารย์ทั้งสองก็เจริญ เจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้น นะทางนี้ก็ไม่ได้เรื่อง แล้วก็บอกเดี๋ยวเกษียณก่อนเกษียณก็ปล่อยเวลาไปปี ถึงเข้ามาปฏิบัติ มาปฏิบัติก็ช่วงแรกกับไฟแรง แรงทางโค้ง มา อยู่ดีๆก็บ้าๆไป เพี้ยนไปได้ยังไง โดนกิเลสลากออกไป ฌานเสื่อมหมด ช่วงแรกก็แบบ ศรัทธาเนาะคอนแคนเขาเรียกศรัทธาคอนแคนผู้โลเล เหมือนท่านศรัทธาคอนแคน ช่วงแรกก็ขึงขังทุกคนโอ้ยดุยลุยลุยลุย ก็ทำทำไปศรัทธาคอนแคนพัง เละ พวกศรัทธาคอนแคน ผู้โลเลผู้หล่อไหลแล้วไหลนี่แหละ นะครับทำพระองค์ต้องมั่นคง เอาเงินทิ้งให้เรียบไม่เอาไว้ แล้วก็ตั้งตั้งใจไม่ใช่บ้าร้องไห้ ใช่ไหมเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ร้องไห้ไม่ได้ เดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวก็เสียใจ แต่ก็เป็นไปตามลูกตาเห็นแต่ก็เป็นไปตาม จมูกได้กลิ่น เป็นไปตามหูได้ยิน เขานินทามาเขาว่ามาโมโหแล้วเขาชมทำไมไม่เห็นโมโหเลย โอ้ยสวยน่ารักโอ้สุดยอดเลยเก่งมากเลยอย่างเงี้ยชอบ เห็นไหมโลกธรรมแปด พอเขาด่าเท่านั้นแหละโอ้โห พอไปได้ยินเขานินทาแล้วโอ้โหเลือดขึ้นหน้า เห็นไหมครับ พอเห็นอะไรถูกใจโอ้ที่รักเก่งจังเลยแม่จ๋าแม่เก่งมากเลย คุณพี่ทำไมน่ารักอย่างนี้เขาก็ทำให้ถูกใจขัดตัวเองขัดใจตัวเอง ตัวเองให้ไปขวาเขาดันไปซ้ายโอ้โหอีบ้า ทำไมมึงพูดไม่รู้เรื่องวะเห็นไหม แค่พลิกเองนะพลิกจากซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้าย เห็นไหม เอ้ยโถแกดับอาจารย์ไปจบแล้ว เพราะนั้นพระองค์ให้อยู่ตรงมัชฌิมาไงทำพระองค์อยู่มัชฌิมา สุดท้ายก็อยู่มัชฌิมาหมดนี่ท่านอาจารย์ที่บรรลุบรรลุอยู่มัชฌิมาหมดนะ ไม่งั้นเวทนาจะดับเย็นไปได้ไงหรอก คนที่เขาไม่รู้เรื่องต่างหากเขาพูดไม่รู้เรื่องเขาไม่เข้าใจหรอก นะ เห็น วิชาสู่ปริญญาสูตรหรือยัง
ได้ฟังคลิปท่านอาจารย์ โคมคายเจ้าค่ะกับท่านอาจารย์วิบูลรัตน์เจ้าค่ะ
สาธุนั่นแหละ แล้วเราก็มีเขียน นะก็ส่งไปในห้องพอวิชาดับตรงนี้ นะครับ เป็นวิชา สูตรนะ วิชาสู่ปริญญาสูตร สมาธิสู่วิชาปริญญาสูตร นะตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่ปฐมฌานไล่ไป จนถึงเวทนาจะดับเย็นเวทนาจะเป็นของเย็น นะครับ เราแก้ไขกันไปช่วยกันแบบทำกันไป สาธุครับ
น้อมกราบสาธุค่ะ
นี่ครับ เขาเอาเป็นมัดอ่ะ สองยี่สิบอ่ะ
ไม่รู้ครับ สิบสองยี่สิบหมด
หมดวีพีหมด บอกเลยหมด
อะไรครับ
กดกดหมด
มันมีอย่างอื่นอีกครับมีเจ็ด
อ๋อให้ไปไปดูให้
เจ็ดก็หมดแต่แปดไม่รู้ครับ
แปดดาวส้มไม่หมดสิบสองมัดก็หนึ่งลูก
สิบสองพันสองลูก
สิบสองมัดมัดละหกออกเป็นห้าโล สองลูกแล้วเขาจัดมาเท่าไหร่
นี่ต้องไปดู
อยู่ไหน โอ๊ต อ่าเชิญท่าน โอ้ยได้ครับเป็นนั้นได้เชิญ
น้อมกราบสาธุค่ะ
ไม่ต้อง อ่ะแต่ว่าศาสตร์จะได้ไม่ต้องถามอะไร อืมถ้าไม่ดับปุ๊บก็จะอยากถามไปเรื่อยแต่ถามแล้วไม่ได้ประโยชน์หรอก จะใช้ที่ถามไปก็ล่วงปองแปงปองแปง อ่ะเอาแล้วนะอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
น้อมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่เมตตาน้อมกราบ
ไม่แค่สองมัดกันเหรอ
แทบเท้าท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุค่ะน้อมกราบสวัสดีค่ะ
เออมันไม่ดีนะสาธุ พี่เต้
ค่ะ น้อมกราบสาธุ